สวัสดีครับ เรื่องร้ายๆมักผ่านเข้ามาในชีวิต ยามที่เราไม่ทันจะได้ตั้งตัว เหมือนกับที่พิบัติภัยน้ำท่วมใหญ่ครั้งนี้ ก่อให้เกิดความทุกข์ยากแสนสาหัส แก่ชีวิตของพี่น้องคนไทย เกือบ1 ล้านครัวเรือน สิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่กรรมเก่าของใครคนใดคนหนึ่ง แต่เป็นชะตากรรมที่ต้องแบกรับร่วมกันของคนไทยทั้งประเทศ และสิ่งที่เกิดขึ้นก็ไม่ใช่บทลงโทษจากฟ้าดิน แต่เป็นบทพิสูจน์ความเข้มแข็งของชีวิต และหัวจิตหัวใจของคนไทยทุกคน ถึงวันนี้แม้ระดับน้ำจะเริ่มคลี่คลาย แต่ชีวิตของชาวบ้านผู้ประสบภัย ก็ยังไม่กลับเข้าสู่ภาวะปกติ การฟื้นฟูชีวิตหลังน้ำท่วม ยังคงต้องดำเนินต่อไปอย่างเร่งด่วน วันนี้เราจะไปคลุกวงใน ประธานคณะกรรมการอำนวยการกำกับติดตาม การช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย หรือคชอ.รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี คุณสาทิต วงษ์หนองเตย คนวงในวันนี้ครับ ภัยน้ำท่วมครั้งนี้ยังไงบ้าง ความเสียหาย
คือ เที่ยวนี้เนี่ยต้องยอมรับว่าความเสียหายในรอบหลายสิบปีนะครับสภาพัฒน์ก็ประเมินตัวเลขก่อนเกิดเหตุที่ภาคใต้นี่ประมาณสัก 60,000 ล้าน แต่พอรวมภาคใต้แล้วประมาณแสนล้าน ในเวลานี้ในงบฟื้นฟูเบื้องต้นเนี่ย คาดไว้ว่าอยู่ที่ประมาณ 50,000 กว่าล้านอันนี้ยังไม่นับงบที่จะต้องไปพวกซ่อมสร้างทั้งหลายซึ่งรัฐบาลเองก็มีแนวทางว่าจะต้องมีการปรับเอางบปกติเนี่ยมาทำเรื่องบูรณะกัน
ภาพรวมความเสียหายทั้งประเทศเป็นยังไงบ้างครับ
แสนล้านนี่มันครอบคลุมพื้นที่51จังหวัดนะครับ แล้วครอบคลุมพื้นที่เกษตรประมาณ10ล้านไร่นะครับในขณะนี้10ล้านไร่เนี่ยเรื่องที่มันเสียหายมากเนี่ยก็คือโอกาสในการประกอบอาชีพของคน ถ้ามีเฉพาะน้ำท่วมอย่างเดียวเนี่ย นาข้าวพวกพืชไร่ เสียหายเยอะพออยู่แล้วนะฮะไม่นับพาณิชยกรรมกับพวกโรงงานอุตสาหกรรม แต่พอบวกวาตภัยที่ภาคใต้เนี่ยสวนยางมันโดนทั้งน้ำท่วมทั้งลมไปอีกประมาณ 200,000 กว่าไร่ เฉพาะโดนลมประมาณ 97,000 ไร่ซึ่งสูงมากนะฮะแล้วราคายางตอนนี้มันกิโลละ100 กว่าบาท รวมทั้งนาข้าวเรื่องอะไรต่ออะไรเนี่ย ในภาคกลางเนี่ยปัญหาใหญ่คือน้ำมันท่วมนานมาก และบางที่อย่างไปอยุธยามาใน3 เดือน นะฮะเป็นการจัดการน้ำให้น้ำพร่องโดยเร็วแล้วปลายปีนี้สามารถที่จะทำนาได้เนี่ยก็ต้องไปสนับสนุนเรื่องพันธุ์พืช
ตอนนี้มติครม.ที่ออกมาเกี่ยวกับการช่วยเหลือฟื้นฟูเนี่ยมีอะไรบ้าง
มันเยอะนะครับมันมีตั้งแต่ฟื้นฟูเยียวยาเฉพาะหน้านะครับพวก ชดเชยเยียวยาพืชผลเกษตรเสียหายเงิน 5,000 บาทนะครับ เรื่องของ พวกเรือประมงที่เสียหายนะครับ แล้วก็มีเรื่องของมาตรการทางการเงินการคลังเช่นพวกพักชำระหนี้ยืดหนี้หนี้พิเศษช่วยผู้ประกอบการแต่ระยะยาวนี้จะต้องทำต่อไปก็คือเรื่องของแผนฟื้นฟูคงทำแก้มลิงทำอะไรกันเยอะแยะ
คณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบหลักการให้ความช่วยเหลือและฟื้นฟูผู้ประสบอุทกภัยและมาตรการช่วยเหลือและฟื้นฟูเกษตรกรและประชาชนทั่วไปหลังภาวะน้ำลด ให้สนับสนุนเงินช่วยเหลือเกษตรกรผู้ประสบอุทกภัยประกอบด้วยกรณีพื้นที่การเกษตรเสียหายให้ช่วยเหลือในอัตรา55%ของต้นทุนการผลิตรวมโดยช่วยเหลือตามพื้นที่เสียหายจริงทั้งหมด นาข้าวให้ช่วยเหลือในอัตราไร่ละ 2,098 บาท พืชไร่ให้ช่วยเหลือในอัตราไร่ละ 2,921 บาท พืชสวนและอื่นๆให้ช่วยเหลือในอัตราไร่ละ 4,908 บาท กรณีพืชสวนหรือไม้ยืนต้นที่ยังไม่ตายและฟื้นฟูได้ให้ช่วยเหลือในอัตราไร่ละ 2,454 บาท กรณีพื้นที่เลี้ยงสัตว์น้ำเสียหายถ้าเป็นการเลี้ยงปลาให้ช่วยเหลือไร่ละ 3,406 บาท ไร่ละไม่เกิน 5 ไร่ ส่วนกุ้ง ปู และหอย ให้ช่วยเหลือไร่ละ 9,098 บาท ไร่ละไม่เกิน 5 ไร่ กรณีสัตว์ตายหรือสูญหาย ถ้าเป็นโคกระบือ ชดเชยให้ไม่เกินรายละ 2 ตัว ในอัตราตัวละ 3,600 ถึง 15,800 บาท ตามอายุ สุกร ชดเชยให้ไม่เกินรายละ 10 ตัว ในอัตราตัวละ 1,200 ถึง 1,500 บาท เป็ดพันไข่และพันเนื้อ ชดเชยไม่เกินรายละ 1,000 ตัว ในอัตราตัวละ 15-40 บาท ไก่พื้นเมือง ชดเชยไม่เกินรายละ 300 ตัว ในอัตราตัวละ 20-40 บาท ไก่ไข่ รายละไม่เกิน 1,000 ตัว ในอัตราตัวละ 15-60 บาท ไก่เนื้อ รายละไม่เกิน 1,000 ตัว ในอัตราตัวละ 15-35 บาท ช่วยเหลือด้านหนี้สินและสินเชื่อ โดยจะพักชำระหนี้ให้แก่สมาชิกสหกรณ์หรือกลุ่มเกษตรกร นอกจากนี้ยังมีมาตรการช่วยเหลือด้านสินเชื่อจากธนาคารของรัฐ มาตรการช่วยเหลือด้านการภาษี กระทรวงการคลังช่วยเหลือประชาชนผู้ประสบภัย รวมถึงลดหย่อนภาษีให้แก่คนที่ช่วยเหลือผู้ประสบภัย นอกจากนี้ยังมีมาตรการช่วยเหลือเกี่ยวกับเมล็ดพันธุ์ข้าว และช่วยเหลือด้านต้นทุนสำหรับปัจจัยการผลิตทางการเกษตร เพื่อหนุนเสริมให้เกษตรกรสามารถยืนขึ้นมาใหม่อีกครั้ง
ในวิกฤตเนี่ยมันจะมาพร้อมกับโอกาส หรือมันจะมาพร้อมกับมันถ้ามองเห็นดีเราจะสังเกตเห็นสิ่งที่งดงามเกิดขึ้นท่านรัฐมนตรีเห็นอะไรบ้างไหม
ผมว่าผมเห็นสิ่งที่เราเรียกกันว่าจิตอาสานะของคนไทยนะ ผมว่าสื่อมวลชนมีส่วนช่วยเยอะนะครับแล้วก็เอาภาพที่เกิดขึ้นแล้วก็เป็นความทุกข์ยากของเพื่อนมนุษย์เพื่อนร่วมชาติเนี่ยแล้วทุกคนก็ช่วยกันหลายที่ที่มีคนเล่าให้ผมฟังผมไปนะครับว่า มีคนมาแบบ ไม่บอกใครเลยมาแล้วก็ เอาของมาบริจาคอะไรอย่างเงี้ยนี่เยอะมากนะครับเด็กนักเรียนตามโรงเรียนต่างๆเด็กอาชีวะที่เราคิดว่าโอ้โห พวกนี้มีแต่ตีกันหรือเปล่าเนี่ยเราไปดูทุกที่เลยครับอาชีวะคือกำลังหลักที่ลงไปช่วยนะฮะเรามีอาสาสมัครแล้วทุกหน่วยนะครับเที่ยวนี้ออกมาช่วยกันหมดผมว่าสิ่งนี้มันทำให้สังคมไทยเรากลับไปสู่สังคมที่เราอยู่ด้วยกันแบบเกื้อกูลกันผมว่าอันนี้เป็นโอกาสของอุทกภัยครั้งนี้
สิ่งที่ท่านรัฐมนตรีไม่อยากให้หายไปกับน้ำท่วมครั้งนี้คืออะไร สิ่งที่อยากให้ยังคงอยู่
จิตใจ ผมว่าจิตใจที่เสียสละแล้วก็ช่วยเหลือกันอันนี้อยากให้คงอยู่เราถึงบอกว่ามันต้องฟื้นพลังชุมชนแล้วก็เอาพลังชุมชนหนึ่งไปช่วยอีกชุมชนหนึ่งเพราะอันนี้มันทำให้สังคมมันอยู่ได้
การเป็นนักการเมืองเนี่ยมันทำให้เราวางตัวยากไหมตรงที่ ถ้านักการเมืองไม่ลงมาให้เห็นก็บอกว่าไม่ดูแล แต่ถ้าลงมาให้แล้วทำให้เห็นก็บอกว่าสร้างภาพ ตรงนี้ ที่วางตัวยากไหมครับเป็นนักการเมือง
ผมว่าไม่หรอกฮะผมว่ามันอยู่ที่เรา ใจเราจริงๆเราคิดทำอะไรมากกว่า แล้วก็ไม่ต้องหวั่นไหวเสียงวิจารณ์มันมีธรรมดาครับแต่ว่าเราต้องมั่นใจแล้วว่าเราทำอะไรแล้วเราก็มั่นคงในสิ่งที่เราทำบางทีสิ่งที่เราทำอาจจะไม่มีคนเห็นก็เรื่องธรรมดาถึงคนจะเห็นก็เป็นเรื่องปกติแต่ว่าต้องยอมรับว่าที่คนอื่นเขาทำเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์และเราก็ไปสนับสนุนไปเกื้อกูลเขาผมว่าอันนี้สำคัญ
การผ่านพ้นวิกฤตน้ำท่วมครั้งนี้ถ้าจะมีใครเป็นวีรบุรุษหรือว่าเป็นฮีโร่
ผมว่าฮีโร่ตัวจริงก็คือคนที่อยู่ใกล้ชิดกับคนที่ พบกับอุทกภัยตั้งแต่คนแรกๆผมยกให้กับบรรดาอาสาสมัครป้องกันภัยกำนันผู้ใหญ่บ้านอบต.ท้องถิ่นชุมชนนะครับ เป็นพระเอกตัวจริงเลยตั้งแต่เริ่มต้นจนวันนี้ยังไม่ได้หยุดกันเลย ไปดูทุกที่ได้เลย
คนที่เข้าไปอยู่กับชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบตั้งแต่แรกและยังอยู่กับเขาจนถึงนาทีนี้
ยังไม่ไปไหนยังอยู่กับเขาใช่
แม้ว่าบางพื้นที่ตอนนี้เราจะเห็นน้ำลดแล้ว แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าหน้าที่หรือว่าภารกิจเกี่ยวกับการแก้ปัญหาน้ำท่วมนี้จะยุติ จริงๆกลายเป็นคล้ายๆเหมือนกับว่าเพิ่งเริ่มต้นที่จะได้มีโอกาสฟื้นฟูกันอย่างจริงๆจังๆ
ครับ ครับจริงๆแล้วคนที่ทำงานอยู่กับชาวบ้านตั้งแต่ต้นนะนอกเหนือจากชุมชนแล้วเนี่ยก็คือ กำนันผู้ใหญ่บ้านอบต.นะครับสจ.สสในพื้นที่รวมถึงนายอำเภอผู้ว่า แม้ว่าน้ำจะลดไปแล้วแต่ภารกิจเขาเหล่านี้ยังต้องทำกันอยู่เต็มพื้นที่หมดเนี่ยผมคิดว่าภารกิจใหญ่ของเขาเนี่ยก็คือการฟื้นเรื่องอาชีพก่อนให้เขายืนอยู่ได้ด้วยตัวเองแต่โอกาสนี้ในคจอ.คุยกันว่าเราต้องหาทางใช้โมเดลสึนามิในการฟื้นพลังชุมชน อย่างที่เราไปเจอที่โคราชเนี่ยเครือข่ายประชาชนโคราชเขารวมกันได้เยอะนะทั้งธุรกิจเอกชนทั้งเครือข่ายประชาสังคมทั้งราชการเขาพูดเลยบอกว่า อย่างคนที่มาจากกระเบื้องใหญ่เนี่ยบอกว่า ต่อไปเนี้ย ภัยพิบัติเนี่ยมันมีโอกาสเกิดขึ้นและรุนแรงเราจะรอความช่วยเหลือจากรัฐฝ่ายเดียวเนี่ยคงไม่ไหว ทำยังไงให้ชุมชนยืนได้ด้วยขาของตัวเองอย่างน้อยก็ปะทะประทังมาได้ระยะหนึ่งนะเขามีการพูดถึงเรื่องของศูนย์อาหารพูดถึงเรื่องของอาสาสมัครพูดถึงเรื่องของการจัดการเรื่องรับภัยพิบัติเบื้องต้นอันนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นในส่วนตรงนี้ผมคิดว่าชุมชนแต่ละที่นอกจากบูรณะซ่อมสร้างก็ต้องคิดเรื่องระยะยาวด้วยสิ่งก่อสร้าง
พูดให้เห็นภาพง่ายๆคือตอนน้ำท่วมเนี่ยความช่วยเหลืออย่างมากก็คือเอาข้าวเอาน้ำไปให้กันนะช่วยเหลือกันแต่พอน้ำลดสิ่งที่ต้องทำคือฟื้นฟูชีวิตให้กลับคืนมา
ใช่ใช่ ถูกต้องโดยเฉพาะให้เขายืนได้ด้วยตัวเอง
อันนี้สำคัญมาก
เรื่องนี้เรื่องใหญ่สุด
ก็ต้องเข้าไปหนุนอะไรที่เขาขาดเข้าไปหนุนแล้วก็สำคัญที่สุดไม่ใช่เข้าไปช่วยเพื่อที่จะ
ใช่ครับ หลักสังคมสงเคราะห์ก็บอกว่า help them to help themselves ต้องช่วยเขาให้เขาช่วยตัวเองได้เรื่องนี้เรื่องใหญ่สุด
หลังจากนี้เนี่ยกลไกในการฟื้นฟู ชีวิตของชาวบ้านในแต่ละพื้นที่เนี่ยจะมีการสร้างหรือว่าสนับสนุนให้มีกลไกทำงานขึ้นมายังไงฮะ
จริงๆเที่ยวนี้เราอยากเห็นการ บูรณาการของทุกภาคส่วนในจังหวัดนั้นๆนะฮะ หลักใหญ่ใจความนี่ผมว่าอยู่ที่ชุมชน เราต้องฟื้นพลังชุมชนเนี่ยให้เขายืนได้ด้วยตัวเขาเอง ที่กำลังจากภาครัฐก็ดีกำลังจากภาคเอกชนอื่นๆมันเป็นตัวหนุนที่ทำให้ชุมชนเขาเข้มแข็งคือชุมชนเขานี่นอกจากชาวบ้านเนี่ยมันจะมีผู้นำท้องถิ่น แล้วก็มีผู้นำท้องที่ ก็คือตั้งแต่กำนันผู้ใหญ่บ้านตั้งแต่ผู้นำโดยธรรมชาติอบต.ใครต่อใครก็เป็นกำลังในชุมชนเขา ถ้าเขาแข็งพอยืนได้ด้วยตัวเขาเองเนี่ยมันมีความมั่นคงและมันยั่งยืนกว่าและกำลังจากภาครัฐเป็นกำลังสนับสนุนในสิ่งซึ่งเขาเองอาจจะไม่มีกำลังพอที่จะทำเพราะแนวการฟื้นฟูจะเดินอย่างนี้ จะเอาความคิดจากคนข้างล่างเป็นรากฐานนี้ขึ้นมา
ในพื้นที่นั้นๆ
ใช่ครับและนำมาสู่แผนใหญ่ในการที่จะดูแลเรื่องฟื้นฟูระยะยาวอันนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่มากที่ต้องทำกัน
ถ้าอย่างนั้นการมีส่วนร่วมของคนในชุมชนในท้องถิ่นนั้นจะมีบทบาทมาก
เป็นหัวใจของการฟื้นฟูระยะยาว
แล้วมันจะมีส่วนสำคัญที่ทำให้แต่ละชุมชนแต่ละท้องถิ่นยืนได้ด้วยตัวเองด้วย
ใช่ครับ เพราะว่าตรงนั้นจะเป็นคำตอบที่เราจะรับกับภัยพิบัติไม่ว่าจะมาในรูปแบบใดในอนาคต เพราะฉะนั้นการเดินหน้าสร้างความเข้มแข็งให้ชุมชนให้ท้องถิ่นจะเป็นเรื่องใหญ่มาก
เพราะฉะนั้นน้ำเริ่มลดเนี่ยไม่ใช่จุดจบของการแก้ปัญหาแต่มันคือจุดเริ่มของการระดมการมีส่วนร่วมในการแก้ปัญหากันต่อไป
น้ำเริ่มลดแต่กำลังใจจะเฟื่องฟูและก็มากขึ้นทุกวัน
ครับ ปีนี้เดือนนี้น้ำท่วมแต่อีกไม่กี่เดือนข้างหน้ามีสิทธิ์ที่จะน้ำแล้ง
ครับ ครับ
ถ้าน้ำแล้งก็ต้องเจอกันอีกเพราะว่านักการเมืองมีหน้าที่ต้องช่วยประชาชน
ครับ
เสน่ห์ของการทำงานเป็นนักการเมืองมันอยู่ตรงไหนฮะมันงานมันไม่จบไม่สิ้นนะดิ
ผมว่าคนที่มาทำต้องคิดว่าเรามาแก้ไขปัญหาให้ประชาชนนะและเราจะมีความสุขที่เราเห็นรอยยิ้มเขา เพราะฉะนั้นทุกเรื่องงานที่เราทำในบางทีเราประชุมเราแก้ปัญหาที่ทำเนียบนี่นะฮะ เรื่องร้องเรียนจากสมัชชาคนจนจากเครือข่ายปฏิรูปสังคมบางทีเป็นเรื่องเล็กๆของคนเล็กๆเนี่ย เราก็ทำเสร็จแล้วจริงๆเราอาจจะไม่ได้รับการสรรเสริญเยินยออะไรไม่มีช่อดอกไม้ไม่มีของขวัญแต่เป็นรอยยิ้มเขาผมว่าเรามีความสุขเพราะฉะนั้นผมว่าเสน่ห์ของการเมืองก็คือการได้แก้ไขปัญหาประชาชนแล้วก็แก้ลุล่วงและเขามีความสุข ผมว่าเสน่ห์มันอยู่ตรงนี้เพราะฉะนั้นคนที่มาทำตรงนี้ก็ต้องตั้งใจ
ความรู้สึกตอนที่ท่านรัฐมนตรีมาถึงแล้วก็มีชาวบ้านเอาผ้าขาวม้ามาคาดเอวให้เนี่ยถามจริงตอนนั้นรู้สึกไง
<laughs> ผมว่าอบอุ่นนะอบอุ่น เวลาเราไปไหนมีคนต้อนรับมีอะไรเนี่ยเราดูสีหน้าเราดูแววตาของคน
ครับ
ผมว่าอย่างน้ำท่วมที่อันนี้คนมีความทุกข์มาก แต่ว่าพอเราไปทุกที่เนี่ยเราเห็นสีหน้าแววตาเขาที่มารับบางทีแค่เราไปเขาก็ดีใจ
ฮะ
เมื่อมีการช่วยเหลือเวลาผมพูดถึงการช่วยเหลือเราดูแววตาคนมีความสุข
ฮะ
ผมไปที่ปากพยูนที่พัทลุง ชาวบ้านมาเนี่ยอาจจะไม่ได้อยู่ในเต็นท์แบบนี้นะฮะคนมานั่งที่ศาลาโรงเรียนหลังจาก ต้นยางล้ม เพียง2 วันไม่มีไฟฟ้าใช้ด้วย มีผู้หญิงคนหนึ่งอายุสักประมาณ50ร้องไห้แบบน้ำตายังเต็มตาอยู่เลยแล้วก็เล่าให้เราฟังว่าเขาหมดตัวละมี4 ไร่แล้วก็ ผมก็บอกว่าโอเคผมดูแล้วความเสียหายอย่างนี้ต้องมีการเยียวยาชดเชย จะดูแลให้มีการปลูกมีเงินให้เขาก็ยิ้มได้ทั้งน้ำตาตอนนั้นยังไม่มีมติเลยนะ
ฮะ
ชาวบ้านก็บอกว่าแค่ได้ยินแค่นี้เนี่ยก็มีกำลังใจแล้วอย่างนี้ครับ
เป็นไปได้ไหมฮะว่าสิ่งที่ชาวบ้านเขารู้สึกตอนที่เห็นนักการเมืองเดินเข้ามาเนี่ย จริงๆไอ้สิ่งของข้าวของเครื่องใช้เอาไปให้เนี่ยกินไม่กี่วันมันก็หมด แต่สิ่งที่ทำให้เขารู้สึกดีก็คือความรู้สึกว่า ไม่ถูกทอดทิ้ง
ครับ
มีคนที่ ยินดีที่จะมาช่วยโดยที่น้ำท่วมครั้งนี้ทั้งนักการเมืองทั้งภาคเอกชนอย่างที่ท่านรัฐมนตรีก็พูด
ครับ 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 ผมว่าเป็นความ คือคนเราเนี่ยถ้าเกิดมีความทุกข์เนี่ยนะแล้วเห็นน้ำใจคนที่มาช่วยไม่ว่าใครอ่ะเขาก็จะดีใจแต่บางทีคนในพื้นที่ก็ไปเจอทุกวันแต่ด้วยความที่นักการเมืองจะเป็นรัฐมนตรีเป็นใครต่อใครก็มีภาพของความเป็นผู้ใหญ่ มาแล้วก็มีความรู้สึกว่าเขาอุ่นใจอ่ะที่อย่างน้อยผู้ใหญ่ก็มองเห็นอะไรเงี้ยเพราะว่าจะอยู่ตรงนั้นมากกว่าครับ
เข้ามาทำงานการเมืองกี่ปีแล้วฮะนับถึงวันนี้
15 ปี
15 ปีในแวดวงการเมือง ถ้าเกิดวันพรุ่งนี้
นะครับที่กำลังออกศูนย์อยู่ส่วนอาชีวะนั้นเป็นเรื่องของอาชีพระยะสั้น
รู้ว่าตัวเองจะไม่ได้เป็นนักการเมืองอีกต่อไปแล้ววันนี้จะทำอะไร
ต้องทำงาน
จีน
ที่สุดท้าย
วินาทีสุดท้ายเราต้องทำเต็มที่ให้เขา
น้ำยา แกงเขียวหวานมาบริการพี่น้องเลยนะครับท่านเดินไปที่เต็นท์นะครับเดินไปที่เต็นท์จะมีขนมจีนน้ำยา
อาจจะมีเวลาเหลือสัก 7 วันอย่างนี้แล้วเรารู้ว่าเราไม่ได้เป็นแล้ว ก็ต้องมานั่งดูว่าอะไรที่เราทำไม่สำเร็จบ้าง
แล้วก็มีขนมจีนแกงเขียวหวาน
แล้วต้องเริ่มทำครับ ผมคิดว่าอย่างนั้น
นะครับ
นี่คือวงจรชีวิตของคนที่เป็นนักการเมือง
มาบริการพี่น้องชาวหินซ้อน
ครับ
สิ่งที่เขาเรียกว่านักการเมืองมืออาชีพหรือเปล่า
ด้วย ส่วนอาชีวะสระบุรี
<laughs> ต้องให้คนอื่นเรียกเรานะ
ท่านผู้อำนวยการพัชรินทร์ใบเจริญ
แต่เรารักที่จะทำ
ก็